วันนั้นเจ้าคนป่ามันมาทำไม่ดีไม่ร้ายอยู่ที่เนี่ย หลังจากเขากลับไปเขาก็เป็นไข้ไม่สบาย ไม่รู้ว่าฝีมือของแม่นางหรือเปล่า
แม่นางมองหน้าข้าแปลกๆนะ
มึงได้มาอันนี้ให้เขาหรือยังแก้บนน่ะที่มึงขอสาวลับแลเอาไว้อ่ะ มึงมาแก้บนให้แม่นางยัง
แก้บน
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้โชคพี่ๆกันนะ ไม่รู้ว่าจะถูกกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะมาขอหวยกับแม่นางตะเคียนนะครับ ก็มากับเจ้ายศนะครับพี่ๆนี่นะมากับผม
สวัสดีครับ
ก็เจ้ายศเนี่ยเคยมาขอกับแม่นางตะเคียนคนนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่ว่าเขาเนี่ยอยากได้เมียเป็นสาวลับแลนะคราวก่อนนะครับ พี่ๆน่าจะจำกันได้ เขามาขอกับแม่นางตะเคียนไว้ แต่ก็ไม่บอกใครนะ จนเขาเนี่ยได้จริง ๆนะครับ คือสาวเมืองลับแลคนที่เราไปเจอที่บ้านเสือพรานเยี่ยมนะครับ คนนั้นก็คือสาวเมืองลับแลนะเจ้ายศก็บอกผมว่าเขาเนี่ยมาขอไว้กับแม่นางตะเคียนท่านนี้นะครับที่เล่นงานคนป่านะ
ได้ได้
ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าที่คนป่าพูดอะแต่เจ้ายศเนี่ยเขาพูดการันตีผมเลยว่าแม่นางตะเคียนตนนี้เนี่ยเชื่อถือได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ลุยฝนกันมาเลยนะฝนก็ตกอยู่ด้วยนะ ก็ผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ก็อยากให้พี่ๆได้โชคกัน วันนี้ผมจะมาขอหวยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไม่รู้จะได้หวยหรือเปล่านะ
อืม
เดี๋ยวเราไปกันนะครับไปโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางกันนะ เสียงผมไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เหมือนจะเสียงเปลี่ยนไปเลยนะครับ ดูฝน
แล้ว
คือแดดส่องแบบนี้คือบรรยากาศนะคือดีมากๆเลยนะครับ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวคือเราจะเป็นไข้นะดู
แต่ตอนนี้ตกมาไม่แพ้สำลักน้ำตาย
ฝนตกปล่อยๆนะ ฝนตกคือปล่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่แรงมาก ฝนตกเม็ดเล็กนะ แต่พอมันตกผ่านแสงแดดเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะ ดูพี่ๆดูฝนดิโคตรสวยอะเวลามันตกผ่านแสงแดดอะนะพี่ๆดูดิ โอ้โห คือฝนตกแล้วก็แดดออกนะครับ แบบนี้แหละนะที่จะทำให้เราเป็นไข้กันเนี่ยเจ้ายศ
เดี๋ยวกู ลื่นจังวะ
หินเนี่ยลื่นมากๆนะพี่ๆฝนตกทุกวันเลย ก่อนที่ผมจะมาเมื่อสักพักเนี่ย ฝนกระหน่ำลงมาแรงเลยนะ อันนี้ฝนหยุดตกนะครับ เหมือนกับฟ้าเป็นใจให้เรามาวันนี้นะครับ ก็เลยได้มานะ ฝนหยุดตกพอดีเลย แต่ว่ามันก็ยังตกเล็กน้อยนะ ตกปล่อยๆนะครับ วันนี้เดินทางมากับไอ้เจ้ายศมันนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะขึ้นไปที่บ้านพี่ทองดีต่อนะครับ วันนี้มาให้โชคพี่ๆกันนะครับ เพราะว่าหวยจะออกแล้วนะ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้เจ้ายศเนี่ยมันการันตีนะครับ ผมไม่รู้ว่าจริงแท้เปล่าที่มันได้สาวลับแลคนนั้น เพราะว่าแม่นางตะเคียนองค์นี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะ มาพิสูจน์ไปด้วยกันนะว่าจะถูกหวยไหมนะพี่ๆโอ้โหลื่นจัดเลย เดี๋ยวผมจะต้องไปจุดธูปก่อนครับ บอกกล่าวถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้พูดคุยนะ ไม่ได้เจอตัวเขา
ฝนจังวะเหนื่อยชิบหาย
วันนั้นจุดธูปกี่ดอกนะ
สามดอก
มึงเรียกแม่นางให้ปรากฏตัวเลยเหรอวันนั้นอะ
เออ
ได้งั้นเดี๋ยว เราไปจุดธูปกันนะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนะไปจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางกันนะ
ว่าแม่นางจะออกมาบอกว่าฝนตกแบบนี้
กูก็ไม่รู้อะเห็นมึงการันตีกูก็เชื่อมึงนะ
เอ้ากูพูดอะไรก็เชื่อไปหมดเอง ฝนตกนี่แม่นางไม่อยากเปียกหรอกมั้ง
ไม่รู้ เดี๋ยวกูไปจุดธูปบอกกล่าวเขาก่อน
เออลองไปดู ไปเข้าไป เดี๋ยวรออยู่นี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะเจ้ายศ
อ่ะ
หาที่เหมาะๆกันดิ
หาที่มองมา มันจะมีตรงไหนหมออีกวะ เออ
ตรงนี้ล่ะได้ไหม
เออได้อยู่นะ
จุดกี่ดอกวันนั้น
10 ดอก
4 6 10เหรอ
อืม
ครับ 10 โอเค
แม่นางออกมาแน่นอน โอ้ย
ลมแรงนะ
โอ้มเหยียบขากู ใจเย็น
โอเคพี่ๆ จุดธูปแล้วนะ คือฝนตกนะ แต่ว่าร้อนมากๆเลยนะครับ อากาศตอนนี้ เหงื่อผมแตกไปหมดเลยนะ
เร็วๆ รีบรีบรีบ เดี๋ยวฝนตกอีกรอบ
ถ้าแม่นางตะเคียนอยู่ที่นี่จริงก็ขอให้ปรากฏตัวนะครับ ให้พวกผมสองคนได้เห็นด้วยนะ เจ้ายศบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่เป็นคนดี ถ้าดีจริงก็จงปรากฏตัวให้พวกเราสองคนเห็นนะครับ
ดีจริง
ปักตรงนี้ใช่ไหมเจ้ายศ
เออ ยกกราบด้วย
ต้องกราบด้วยใช่ไหม
เออ
อุ้ย
เออ
เฮ้ยยศ
อะไรวะ เออ นี่ไง
ใช่แม่นาง
เออ
ตอนนี้ไหม
ใจดี
ใช่ไหม
เออ เนี่ย
แม่นางครับ ผมมีอะไรจะถาม วันนั้นเจ้าคนป่ามันมาทำไม่ดีไม่ร้ายอยู่ที่เนี่ย หลังจากเขากลับไปเขาก็เป็นไข้ไม่สบาย ไม่รู้ว่าฝีมือของแม่นางหรือเปล่า
ไม่ใช่ข้า มันทำตัวมันเอง
อ๋อ แสดงว่าไอ้คนป่าคนนั้นมันทำตัวมันเองนะ ไม่ใช่ฝีมือของแม่นาง
เฮ้ย มันนอนแก้ผ้าตรงนี้ได้ไง
มันมานอนแก้ผ้าอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ
ฮะแม่นาง
มันบอกว่าแม่นางยั่วยุมัน
เออ
ข้าไม่ได้ทำ
กูว่าใช่แล้วไอ้คนป่านะมัน
ไอ้หานั่นมันหลอก
น่าจะหลอกหรือเปล่า เพราะมันไม่เคยเห็นหญิงสาวเลยนะ วันนี้แม่นางปรากฏตัวให้เราเห็นนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยจุดธูปนะครับ เรียกแม่นางออกมา
แม่นางสวยขนาดนี้ไม่ทำแบบนั้นหรอก
ใช่แม่นางสวยขนาดนี้ เจ้ายศมึงมีอะไรจะขอกับแม่นางไม่ใช่หรือ
มี
เข้าไปขอสิ
แม่นาง แม่นางมองหน้าข้าแปลกๆนะ
มึงได้มา อันนี้ให้เขาหรือยังแก้บนน่ะที่มึงขอสาวลับแลเอาไว้อ่ะ มึงมาแก้บนให้แม่นางยัง
แกบนเหรอ
เออ มึงขออะไรไว้มึงก็ต้องแก้บนด้วยนะ แล้วมึงสัญญากับแม่นางว่ามึงจะแก้บนอะไรให้ล่ะ ฮะ
เอาน้ำแดงมาหนึ่งขวด
ไหนน้ำแดงมึงไม่ได้เตรียมมาใช่ไหม
วิเทียวไม่สำเร็จ
อ๋อ
แม่นางหลอก
มึงละ
แม่นางไม่ช่วย
แม่นางมาช่วยให้สมหวัง
เออ วันนี้ไม่ให้กินน้ำแดงแล้ว ไม่ได้
แม่นางก็ทำให้มึงเจอกับเขาแล้วไง
เฮ้ย มันต้องให้สมหวัง
ที่เหลือก็ต้องเป็นฝีมือของมึงเองดิ
ถ้าไม่สมหวังก็ไม่ให้กินอ่ะ โอ้โห
มึงเห็น
ข้าคิดว่าจะให้น้ำแดงสองขวด
แม่นางไม่ชัดเลย
เขาเรื่องกันดีกว่า แม่นาง วันนี้ละข้ามีอะไรจะขอ
อะไร
ถ้าได้เดี๋ยวข้าเอาน้ำแดงมาให้หลายๆขวดเลย
เอาชุดสวยๆมาให้แม่นางด้วย
เอา ของหวยหน่อย ได้ไหม หวย
ได้
เฮ้ย
ผมจะขอหวยกับ เจ้าแม่จะได้ไหมครับ
ได้
เจ้ายศเตรียมจดเตรียมจด เตรียมจดเลย
เอากี่ตัว
ขอ4ตัวพอครับ
สี่ตัวแม่นาง
ขอ4ตัวครับ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้เอาแค่ใกล้เคียงก็พอครับ
8171
8171
8171นะครับพี่ๆแม่นางให้เรามานะ
โอ้ย จะได้
8171นะครับจดไว้เลยนะ งวดที่1
กี่บาท
ตุลานี้นะครับ
ถ้าถูกนะแม่นาง แม่นางอยากกินอะไรจะข้าเอามาให้ เอาไหม
ผมจะจุดธูป ให้แม่นาง ทุกอย่างเลยทั้งชุดด้วย
ผมจะเอาชุดสวยๆมาแขวนไว้ตรงเนี้ย
เอาชุดสวยๆมาแขวนให้แม่นางเลยแหละ แม่นาง นี่นางมาปรากฏตัวให้เราเห็นนะพี่ๆดูดิ
แม่นางสวย
มึงเคยเห็นก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
ใช่
เจ้ายศบอกแม่นางสวยนะครับ
แต่เมื่อก่อนนี่แม่นางดูนะ
แม่นางดุเหรอ
เออเดี๋ยวนี้ใจเย็นๆขึ้นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เห็นคุณหล่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
มึงอย่ากวนตีนแม่นางนะ เขาเป็นคนขี้เล่นนะครับ อย่าไปถือสาเจ้ายศมันเลย
แม่นาง
วันนี้เราไม่ได้เอาของอะไรมาเลยนะพี่ๆแบบว่า พวกของวิเศษที่อาจารย์ให้มาอะไรเนี่ย เราไม่ได้เตรียมมานะ เพราะว่าถ้าเราเอามาด้วยเนี่ย เกรงว่าแม่นางจะกลัวนะครับ แบบว่าไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นนะ แล้วก็จะกลัวเรากับของที่เรามีนะ จะไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นนะ
แม่นางจะกลับยัง
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยววันหลังผมมาหาใหม่นะ โอ๊ย
แม่นางให้หวยเลขอะไรนะมึงจำได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
7181เหรอ เหลือ 8ก่อนวะ
นาย
เฮ้ยแม่นางเอาไหมเอาไหม
มึงก็พูดกับแม่นางดีๆสิเจ้ายศ
ข้าลืม เลขอะไรนะ
แม่นางให้ผมเห็นเต็มเต็มตัวได้ไหมอ่ะ ต้นไม้มันบังอ่ะ
แม่นาง
ขยับออกมาให้ผมเห็นทีได้ไหมครับ
เราจะได้เห็น
ได้
โอ้ใครเห็นแม่นางเนี่ยบอกเลยล้มทุกคน
มึงยังหลงไหลเลยใช่ไหม
เออ
แม่นางมีชื่อว่าอะไรครับ
เดี๋ยวแม่นางพูดอะไรนะ
หรือว่าบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม แค่แม่นางปรากฏตัวให้เราเห็นก็ถือว่าบุญมากๆแล้ว
ข้าชื่อยศนะแม่นางจำไว้
ไอ้เจ้านี่มันชื่อยศนะ ส่วนผมก็ชื่อเจ้าเสือนะ ครับ
No no ไม่ต้องแนะนำตัวแม่นางไม่สนใจ
รู้ว่าไม่สนใจ ผมแค่อยากจะเจอแม่นางเฉยๆครับ เจ้ายศพามา เดี๋ยวผมจะกราบลาแม่นางก่อนนะ เพราะว่าผมจะเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆ ผมกับเจ้ายศก็จะเดินทางกลับ้แล้ว
โอ แม่นางเดี๋ยวพวกข้าจะกลับแล้วนะ
ได้
เจยศ เข้าไปกราบแม่นาง
กราบแม่นาง
เราจะกลับกันแล้ว ผมก็กราบอย่างนี้พี่
ข้ากลับเลยนะแม่นาง
โอเค
ขอบคุณมากๆครับ ขอเป๊ะๆเลยนะครับแม่นาง
ได้
ถ้าไม่ถูกผมไม่ให้กินน้ำแดงนะ
ถ้าไม่ถูกก็
งวดนี้อดไปก่อน มาแล้ว
งวดนี้อดไปก่อนนะเจ้ายศ
ผมจะกลับแล้วนะแม่นาง
โอเค
ให้แม่นางโชคดี
โชคดี
แม่นางหายไปแล้วนะ
แม่นางหายไปไหนแล้ววะ
แม่นางกลับไปแล้วไงมึง
อ้าว อะไรวะ แม่นางคนนี้
ขาตั้งกล้องผมหลุดเลยนะพี่ๆโอ้
ไปไวมาไวเว้ย ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เราได้หวยแล้วนะ
มึงจำตัวเลขได้ไหมนะ
ไม่ได้
กูก็จำไม่ได้
ไม่ได้ย้ำให้เขาฟังเหรอ
เข้าไปดูในคลิปเอา ไม่ได้ย้ำเลย เราค่อยไปดูในคลิป
เออ
เมื่อกี้ถ่ายทันหมดเลยนะตอนที่แม่นางออกมาปรากฏตัวตอนผมจุดธูปปุ๊บเนี่ยแม่นางก็ปรากฏตัวให้ผมเห็นกับไอ้เจ้ายศเลย วันนั้นเนี่ยไอ้ที่ไอ้คนป่ามันมากอดต้นไม้ต้นนี้ไว้เนี่ย
ตัวมันแม่งโตชิบหาย
ไม่ใช่ฝีมือของแม่นางแน่นอนอะ
ว่า มันเมาหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ว่าดูสภาพมันอะ
มันดูตัวมันเนี่ยมันเบอร์นะ
ก็ไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่า ผีป่าอะไรเล่นงานมันจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามัน คิดไปเองแล้วมาถอดเสื้อผ้าเปลือยกายอยู่ตรง
เออ รู้
ต้นไม้ต้นนี้นะ
ว่ามันร้อนแล้วมันนอนตรงนี้วะ
ก็ไม่แน่หรอก ไอ้ที่มันบอกว่ามันเปลื้องผ้าหมดอะมันกินเหล้าแล้วอากาศร้อนหรือเปล่า
เนี่ย เวนะมันมานอนอย่างเงี้ย
เสื้อผ้า
ไม่มี
ไม่มี นั่นแหละ ฝีมือของมันเองหรือเปล่า
นอนลงเหมือนกบเลย ไปเดี๋ยวเรา
อะไรมึงเห็นอะไรอ่ะ
ฝนจะตกอีกหรอพอ
ไม่แน่ฝนอาจจะตก เราต้องรอให้ธูปดับก่อนไหม
เออ
จยศผมมีสิ่งนี้อีกอันหนึ่ง
อะไรวะ
เผื่อว่า
ของดีให้กูเหรอ
เขาจะให้โชคมึงลองจุดดูดิ จุดเลย ไอ้ตัวนี้มันคือหวยเหมือนกัน
มึงบอกว่า เฮ้ยมึงเอาเด็กมาจุดได้ไง
จุดเลยจุดเลย เราต้องรอให้ธูปหมดก่อนนะถึงเราจะกลับได้ ตัวนี้ก็คือหวยอีกอันหนึ่งนะพี่ๆจุดดิมันไม่ติดเหรอ
หวยลุ้นรางวัล ว่าจะถูกป่าวะ
ไม่รู้ว่าที่ไหนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่มึงว่าศักดิ์สิทธิ์กูก็ไปหมดอ่ะ จุดอีก มันติดยาก เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยมึงเล่นอะไรวะ
ขอโทษ
มันเหม็นน้อย
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษเจ้ายศขอโทษ นี่
อ้าว
เราก็รอจนกว่า ตัวเลขจะออกนะพี่
กูก็เหมือนไม้ธรรมดาด้วย
ก็มึงก็ต้องรอให้ตัวเลขออกอะ ดูธูปดิ ลมเป่าไปทางด้านนู้นอย่างเดียวเลยนะ
อ้าว
ไม่เห็นจะมาทางนี้บ้างเลยนะ ทั้งๆที่ลมก็เป่ามาทางพวกเรา หรือว่าแม่นางจะดูเราอยู่
แม่นางไม่ไปไหนหรอก
วนเวียนอยู่แถวนี้แหละใช่ไหม
เนี่ยแม่นางอยู่ในต้นไม้ต้นเนี้ย
ต้นใหญ่เนี่ยนะ
เออ
มึงมั่วหรือเปล่า
มั่วหาอะไร ถ้าแม่นางไม่อยู่ตรงนี้มึงจะไปอยู่ไหนวะ มันมีต้นใหญ่ต้นเดียว
มึงต้องรอดูเนี่ยว่าตัวเลขที่ออกมาจะเหมือนกับที่แม่นางบอกหรือเปล่า
เฮ้ย ล่น ล่น
ตัวเลขเริ่มออกแล้วพี่ๆดู เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะถ่ายพี่ๆได้ดูตอนที่ตัวเลขเนี่ย ไหม้หมดแล้วนะพี่ๆนะ
ไหนวะ
ตัวเลขมันเหมือนไม่ปรากฏให้เราเห็นเลยนะครับ ตัวเลขหายหมดเลยนะ ไอ้เจ้ายศมึงหลบดิ
แม่นางไม่อยากให้เราได้หวยหรือเปล่าวะ
ดูตัวเลขดิ
โอ้ย
แปลกๆนะ
เฮ้ย หกหก หกเหรอ
8เลข8
เออ เออเออใช่ใช่เลขแปดนี่วะ
เลข8ตรงกลางตัวเดียวนะครับแต่ข้างล่างไม่รู้มีอีกหรือเปล่า
เออ
อ้าว พี่ๆหัวมันหลุดหายไปเลยนะเมื่อกี้นะ
เอ้ยเมื่อกี้มันกำลังจะออกนี่วะ เฮ้ยเลขอะไรวะ
อย่าไปเล่นดิยศ มีเลข 8 ตัวเดียวนะ ดูดิ
โอ้ย แม่นางไงใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะเป๊ะหรือเปล่า แต่รู้ว่าตรงกลางเนี่ยเลข 8
ไม่เป๊ะก็ไม่ให้กินน้ำแดง แค่นั้นแหละ
โอเคพี่ๆ เราก็ได้ตัวเลขที่ต้องการแล้วนะ ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร ถือว่าใกล้เคียงนะ เดี๋ยวผมกับเจ้ายศเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี